เอาแล้วใครตามผลบอลอยู่ว่าตอนนี้ไอ้ปืนใหญ่ครับกลับมาอีกแล้วครับ2-1ครับ มาเตอร์ฟักเกอร์ครับ เกมในครึ่งเวลาหลังครับเกมระหว่างเพียบกับนครชัยพลาสติกครับกลับมาเล่นกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังในครึ่งแรกครับมี2ประตูครับเป็นของนครชัยพลาสติกครับจากเบียร์ครับ เอาแล้วพี่มัดไหลมาจังหวะนี้ปั๊มยิงแล้วก็โอ้โหรับไม่ติดต้องปัดทิ้งครับ บอลได้เป็นลูกทุ่มในด้านขวาครับเล่นสั้นๆมา แล้วเปิดยัดเสาแรกลูกนี้เตะทิ้งออกมาได้ครับจ๊อบ สาดยาวขึ้นมา ปั๊มกระโดดออกมาทางขวามัด เคาะมาแล้วปั๊มยิงโอ้โหลูกนี้ตวัดไปจะกะให้ไปเสาสองครับ แต่ว่าบอลสุดท้ายมันแรงไปหน่อยครับ เพราะเล่นสั้นมากครับเปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายลูกนี้ให้สวยครับจ๊อบบังอยู่แล้วดูพลิกเข้าขวาลูกนี้ไหลออกมาขวาสุดเก็บได้ครับเบียร์ตัดเข้าในมาแล้วเปลี่ยนโอ้โหจ๊อบแม่สุดเหยียดครับตอนนี้แต่ยังได้อยู่กลับไปตั้งกันใหม่ข้างหลังเลยเซนเตอร์ฮาล์ฟดำ พอสั้นๆมาเบียร์โอ้โหโดนไล่ประกบสูงเลยดูครับโดนบอลแกงโอ้โหแล้วเบียร์นี่มาความสามารถเฉพาะตัวลุมสองแหวกไปได้ครับแล้วให้ทางขวาคืนอีกทีหนึ่งเข้าเท้า ไม่ถนัดครับจ๊อบมาลูกนี้โอ้เสาแรกปัดทิ้งครับกอง
ไอ้หน้าเรียกไอ้เบอร์ 8น้องเรียกด้วย
อะไร
เบนเรียกพี่กันด้วยพี่ก็เบื่อไม่มองไม่เห็นน่ะ เดินไม่ได้เบน
เฮ้ยเปลี่ยนชุดดิเฮ้ย เปลี่ยนชุดดิ
เจออะไรวะ เต้เจออะไรวะ ไม่
เจอมิดฟิลด์รู้จักกันดี ตูมยัดเข้ามา ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่พี่ตรง เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้แท็กเก็บบอลลงสวยมากครับกระดกมาพี่มัด กระดกข้ามหัวหม่งทิ้งมาเป็นบอลของ นครชัยพลาสติกครับเก็บได้ทางซ้ายครับ
ให้เขาไปให้ตรงข้างไป
มาเบียร์ยกหลบสวยครับยังไม่ออกครับตอนนี้ แล้วไปกระดกมาลูกนี้ เตะทิ้งออกข้างไปเลย
กล้าเล่นเลยเบน
เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับนครชัยพลาสติก เล่นสั้นเลยครับจ๊อบเอาให้เพื่อนวิ่งหนีครับจังหวะสองปั๊มบอลกันแล้วก็ไปต่อเอาหลบลอดขามาได้แทงลูกนี้เป็นทางด้าน น่าจะ จังหวะสุดท้ายมาโดนผู้เล่นของเพียบออกไปครับ โอ้โหจ๊อบยังบุกมาเตะทิ้งได้ครับจังหวะสุดท้าย คู่ต่อไปใคร อ๋อมิดฟิลด์เพื่อนบอยกับเพื่อนอะไรนะ อ๋อ เพื่อนเพื่อน เพื่อนวันหลังถ้าจะส่งที่ทีมบอกเพื่อนเยอะ เพื่อนแยะ เพื่อนแยะนี่
มาตัวแล้วเฮ้ย
ทุ่มขนานเส้นขึ้นมาแท็กไปรอบอลนานจังหวะนี้ครับ เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับของเพียบครับ ทุ่มเล่นสั้นมา พิพัฒน์ตะลุยขึ้นมาแล้วเอ้าโหจ่ายลูกนี้เพื่อนเล่นยากครับปลายไหลทะลุช่องมาแท็กกูเกี่ยวไม่ถึงอีกครับมาจังหวะสุดท้าย โอ้บอลก็ไม่ห่างมากครับเมื่อสักครู่จ๊อบ ลุยขึ้นมาเองทางซ้ายแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหเท้าไม่ถนัดครับแต่ก็ยังบังคับทิศทางให้มันตรงกรอบได้จังหวะสุดท้ายยังปัดทิ้งครับ ได้ไปเตะมุมทางด้านซ้ายครับ เกมก็จ่าย ออกขนาดนี้ แล้วโอ้โหลูกนี้ช้าก็มาฟ้าไว้แล้วครับ จังหวะจะก้มลงไปโหม่งนี่เต็มๆเลยครับมา โดนเข้าแถวๆบ้องหูครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ
ดามก้าวเล่นได้นะดามติดตัวด้วย ไอ้เบน
สาดยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้จ๊อบโหม่งเช็ดออกมาตรงกลางยังเก็บได้ครับ วนออกมาทางขวาครับเบียร์ยิงด้วยซ้ายลูกนี้แต่ไม่ตรงกรอบครับว่า
ช่วยหน่อย เบนเมื่อกี้ช่วยกลางด้วยเบน กลางไม่มีเมื่อกี้เนี่ยไม่ช่วยเขาละ
อ้าวเบนก็ต้องไม่สลับแอร์ถูกป่ะ ขึ้นมาทางซ้ายครับ พี่ตรงเอาให้ไม่ดีแล้วจะสวนกลับครับนครชัยพลาสติกไหลทางขวามาลูกนี้ยังได้อยู่เบียร์คืนกลับมา ตั้งกันใหม่ครับเปลี่ยนแกนโอ้โหบอลเดินทางช้ามากครับจังหวะนี้จ๊อบยังได้อยู่ แต่งแล้วได้ยิงด้วยซ้ายติดบล็อกแล้วจะสวนกลับเหมือนกันเพียบสองคนแท็กจะหลบโอ้โหมาไซส์คนละไซส์ครับ โอ้ถ้าเป็นเสื้อนี่ต้องบอกว่าไซส์ S นี่เจอกับ XL เลยครับเมื่อสักครู่ รูปร่างต่างกันเยอะมากแต่ไปเข้าทางด้วยจังหวะสุดท้ายโอ้โห แล้ว จังหวะนี้ โอ้โหผู้สาวตูก็เล่นทำลายเวลาไปด้วยแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะนี้ซันวัวเต็มๆครับ ต้องชมครับว่าจอบกับแตะจังหวะเดียวนิดหนึ่งครับโอ้โหเพื่อนวิ่งมาซัดด้วยขวาเต็มๆไม่เหลือครับตอนนี้ โอ้โหผู้เล่นหมายเลข18เนี่ยเป็นทางด้านเนมครับ วิ่งมากดเต็มๆก็ด้วยเท้าขวาต้องชมครับว่าแต่จังหวะเดียวสวยมากครับคืนมานี่ไม่ต้องจับมากเลยครับ ตุ้มยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้โอ้โหยังโหม่งทิ้งได้ ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าทางสนามมาแล้วตอนนี้เปลี่ยนอีกคนครับนครชัยพลาสติก
เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้ว เป็นชุดเลยนะ
เปลี่ยนแล้วทางด้านบอลลงมาตอนนี้นครชัยพลาสติก ปั๊ม ตัดเข้าในมายังขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับพิมัติ ทะลุขึ้นมาตรงกลางโอ้โหจะลุยแหวกตรงกลางยากครับแล้วดักกลับมาได้นครชัยพลาสติกดามออกทางขวาครับ จังหวะนี้เนมโอ้เบียร์ไปปล่อยครับนึกว่าเพื่อนจะเติมแล้วแต่ว่าไม่ทันครับ ยังได้ไปลูกทุ่มครับตอนนั้นขวาครับเล่นสั้นมาโอ้โหแล้วดูว่าเพสซิ่งสูงครับจังหวะนี้เราได้ไปลูกทุ่มอีกต่างหากครับ ทุ่มย้อนกลับมาต๊อก ขึ้นมาทางซ้ายเบียร์บอลยังไม่ออกครับเนมสุดเส้นแล้วโอ้หักข้อลูกนี้ ออกหลังมาเองครับแม่จังหวะสุดท้ายครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับจังหวะนี้ขอสั้นๆครับเพียบ ตรง ค่อยๆเซตขึ้นมาทางซ้ายครับเพียบพิมัต โอ้แต่ต่อลูกนี้ไม่ดีครับดักกลับมาได้ครับเบียร์ขอทางซ้ายครับจ๊อบ นครชัยพลาสติกกลับไปตั้งกันใหม่เล่นกัน2คนครับจ๊อบดำ จ๊อบอีกครั้งหนึ่งดึงจังหวะหลอกแล้วพาขึ้นมาเองหลบ1หลบ2หลบ3มีคนที่4ครับไม่ได้ครับแล้วจังหวะนี้เป็นลูกทุ่มของเพียบด้วยครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวก่อนครับตั้งสนามครับมารอแล้วครับโอ้ถอดดำออกเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ เล่นได้ดีครับในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟครับข้อผิดพลาดที่แทบจะไม่มีเลยครับ เปลี่ยนตัวออกไปแล้วตอนนี้ครับ แล้วง่ายเกินไปจังหวะนี้ครับ ไปแตะเข้าทางของนครชัยพลาสติกเองครับจังหวะสุดท้าย จ๊อบเปิดยาวทิ้งขึ้นมา โอ้โหแล้วยกเท้าสูงจังหวะนี้แทบไม่คลุมหัวเลยครับ ยกจังหวะยกเท้าสูงไปหน่อยครับนครชัยพลาสติก พยายามจะเล่นที่บอลนะฮะแต่ว่า บางทีจังหวะมัน 50-50 ครับ เสี้ยววินาทีเขาตัดสินใจไม่ค่อยดีครับ โอ้แล้วเปลี่ยนแกนลูกนี้ไม่ดีครับ โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับเป็นเนมอีกแล้วครับ ทำประตูที่2ของตัวเองครับตอนนี้ครับ โอ้โหให้กับนครชัยพลาสติกครับขึ้นนำเป็น4-0เลยครับเนม2ลูกเบียร์2ลูกครับ โอ้ทั้งสองคนนี้มีลุ้นแฮตทริกด้วยกันทั้งคู่ครับ ยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ
ใจเย็นนะขอไปเบียร์
โอ้แล้วยิงลูกนี้ชันแลบครับเพียบ บอลตกลงมาโหม่งตั้งอีกทีครับแชมป์ บังอยู่แล้วก็ไหลทะลุมาได้ครับกระดกคืนเพื่อนอีกทีไม่มีใครครับ
ให้มาได้เชลซีมาเซแอตเลติโกมาดริดแล้วอะไร แล้วก็เอซีมิลาน
โดนหมดใช่ไหม
โดนหมดเลยไอ้เหี้ยแชมเปี้ยนลีก เข้าแอตเลตัวเดียวอ่ะ ตายเลยเชลซี เชลซีต่อได้เยอะไอ้สัส แพ้ทางบ้าน
มาแล้วนะปั้นแล้วนะเดี๋ยวหาไม่ได้ก่อน ไหนเปลี่ยนแบน
ม
มาดิ ลาไป เล่นบ้านใครพี่
โอ้โหแล้วดู นครชัยพลาสติกมาได้ประตูที่5อีกแล้วครับ โอ้โหเกมนี้ยิงถล่มทลายเลยครับ เวลายังไม่หมดนี่กดไปแล้ว5ลูกครับนครชัยพลาสติกดูว่าตอนนี้ก็เริ่มจะทยอยเปลี่ยนตัว ก็ถือว่า เปลี่ยนแปลงขยับขยายบ้างครับส่งตัวสำรองลงมาบ้างครับ เมื่อสักครู่เป็นทางด้านเบนซ์ครับยิงไปครับเป็นประตูที่5ครับให้กับทางด้านนครชัยพลาสติกครับขึ้นนำเพียบเป็น5-0ครับ เนม บอลสั้นๆมาเบนซ์ ยังได้อยู่ครับ กลับไปตั้งกันใหม่ครับแต่หลบหนึ่งทีแม่กล้าเล่นครับจังหวะนี้ขึ้นทางซ้าย9ไหลมาตรงกลางจับแล้วแม่บอลสุดท้ายมันห่างตัวไปหน่อยครับพี่หนูบางอยู่แล้วจังหวะสุดท้ายเอ้าไปแย่งกลับมาได้แล้วยิงเสาแรกลูกนี้ติดเซฟแล้วยิงชนเสาอีกทีครับ โอ้โหยังไม่เข้าสำหรับนครชัยพลาสติก
ตกใจเลย หมดแล้วนะหมดแล้วใช่ไหม
โอ้แล้วเปลี่ยนตัวอีกคนครับตอนนี้ครับ เป็นอาร์ตลงไปครับ ก็เริ่มจะทยอยส่งผู้เล่นตัวสำรองลงบ้างครับสำหรับนครชัยพลาสติกให้ทางซ้ายตรงนี้ลงมาใหม่ครับ อาร์ตคืนอีกทีบังแล้วก็ย้อนกลับมายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ9เท้าหลักไม่ดีครับยิงแล้วลื่นล้มอีกครับ แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวไปก่อนแล้วครับ เป็นตั้งเตะจากแดนตัวเองขึ้นมาเพียบโอ้เกมนี้เจอกับนครชัยพลาสติกต้องบอกว่างานหนักจริงๆครับ ส่วนนครชัยพลาสติกก็ เกมนี้แม้จะเป็นเกมแรกของพวกเขาแต่ว่าโอ้โหดูเหมือนเล่นเหมือนต้องบอกว่าเหมือนคุ้นเคยกับสนามเลยครับ เล่นแบบนี้ครับ เกมแรกก็ตั้งตัวกันติดเลยครับหลายๆทีมเนี่ยมาเล่นเกมแรกครับก็อาจจะตั้งตัวกันไม่ค่อยติดครับบางครั้งความเคยชินเนี่ยอาจจะมีน้อยกว่าครับแต่ว่าแม่ดูครับนครชัยพลาสติก เล่นขึ้นมาแล้วได้โอ้โหจับไม่ดีจังหวะสุดท้าย เตะทิ้งสวนออกมาก็ไม่ตรงกรอบครับผู้รักษาประตูเช็คเสาแล้วปล่อยออกไปครับ เอาเป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาครับ ขอสั้นๆออกมาทางซ้ายก้าตัดเข้าในแล้วไหลสุดเส้นลูกนี้เนมเป็นอาร์ตครับจับแล้วยังไงครับคืนอีกทียิงเสาแรกโอ้โห ไม่ได้ครับ โอ้โหจังหวะสุดท้ายยิงไปชนเสาครับโอ้โหเมื่อสักครู่ครับอาร์ต โอ้แล้วกรรมการให้เป็นเตะมุมด้วยครับจังหวะนี้ ดูว่าเตะมุมทางด้านซ้ายยกไปตรงกลางโหม่งทิ้งได้
น้อง
จังหวะสอง
ครับผม แต่ค่าน้ำ1,100
ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเนี่ย
มีน้ำแพ็คหนึ่ง
ก็เดินที่ไหนเมื่อวานก็ลื่นนะคะ
1,200
ใช่ครับ ค่าสนามมา1,100ครับพันเก่า1,100
แล้วก็ค่าน้ำด้วย
ก็เป็น 1,200ครับ
โอ้ เดี๋ยวผมจะฟ้องคุณ
อะไรอ่ะ
คุณใส่ความทีมผม
ทีมผม
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คุณบอกผมจบบวยฤดูกาลที่แล้ว
ทำไม
ไอ้เงินประกันนี่
ผมจบรองบวย
1,500
1,500ใช่ครับ
ผมมีแต้มเยอะกว่าเพียบ
1,500 เหลือแบบ
เอาเหรอ
1,500แล้ว
มันต้องประกันทีมด้วยครับเพราะว่า
เดี๋ยว คุณทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างหนัก
หายตลอดเลยทีมไม่ประกัน
ตลอด
อย่างนี้นะผมคุยให้อย่างนี้เลย ได้คือถ้าวาง2แมตช์สุดท้ายเดี๋ยวผมก็คิดไปให้ ไม่ต้องห่วงว่าไม่คืน
ยัดขึ้นมาแล้วไหลมาลูกนี้ยิงโอ้โหสบายเลยครับ
อย่างนี้เท่ากับ
โอ้แล้วเรียบร้อยครับ
ผมจ่ายค่าน้ำอ่ะค่าน้ำ
ขนาด
แต่ไอ้เนี่ยผมวาง บันได้ไหม1,500แต่ผมมาทุกแมตช์
จังหวะนี้ยิง
อันนั้นมันคือค่าสมัคร1,000นะครับประกันทีม500นะครับ
ไม่
อ๋อค่าสมัคร 1,100
เหลือจังหวะคืนมาครับ ทำได้ดีครับจังหวะนี้ครับ
ก็คือว่าตอนประกัน ค่าสมัคร1,100แล้วก็ประกันทีม500เพราะว่าผมมาทุกแมตช์แล้วมา
ไปลานอก
มาก
มันเล่บอลให้ทีมที่มันอยู่ที่2ที่3
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับนครชัยพลาสติก อ๋อสั้นๆมา ยังได้อยู่ครับ เอ้าแล้วดูว่าเก็บได้ทางซ้ายตรงนี้ยิงดีดมาไม่ผ่านเอ้าเตะแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหจังหวะนี้
08เลยนะ
เบอร์ที่คุณมาจดไว้อ่ะ
สุด
08 085 906
ถ่ายเลย
โอ้แล้วจังหวะนี้ขุกขิกเข้าไปเลยครับ
33
โอ้โหดูว่า
คุณมาก็โทรเข้าเบอร์นะครับว่าเบอร์โทรผมไม่ต้องนะ
บอลขุกขิกอยู่หน้าประตูนี่แม่เคลียร์ไม่ออกครับ
ไอ้เบอร์ที่คุณมาโทรไป ก็อยู่ ไปลูกไปอย่าเลื่อนขึ้นมาลูก
โอเคครับ
เรียบร้อยแล้วนะ
ดักได้แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ไปก่อนครับ นครชัยพลาสติก นั่น เมื่อกี้เขียนน้ำเข้าด้วยแพ็คหนึ่ง เขียนน้ำเข้าด้วย ยิงยัดมาใหม่ตรงกรอบอีกครับเพียบ เปลี่ยนแกนมาขึ้นทางขวาบ้างครับ ไหลทะลุช่องมาเก็บได้ครับทางขวาครับนครชัยพลาสติกจะแตะหลบลูกนี้ไม่ผ่านครับอาร์ตแต่ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาครับ ทุ่มยัดกลับมาตรงกลางมงชงออกมาทางซ้ายครับก้าวปล่อยบอลตก แล้วก็ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ โยกหลอกลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของเพียบครับ ทุ่มยัดขึ้นมาตั้มปล่อยบอลตกโอ้แล้วลูกนี้เล่นยากครับ สำหรับเกมในคู่ถัดไปจะเป็นเกมระหว่างมิดฟิลด์กับบางบอลวิลล่าถ้ามาถึงสนามแล้วยังไงเตรียมตัวได้เลยครับนาทีสุดท้ายแล้วครับ ขึ้นมาทางซ้ายเบนไปต่อ สุดเส้นแล้วหักมาตรงกลางโอ้จังหวะนี้จัง ไม่ค่อยตรงแล้วต้องแก้ไขครับนครชัยพลาสติกกลับมาตั้งกันใหม่อีกทีหนึ่งก้าวเคาะสั้นๆมา เล่นกันสองคนดันกันขึ้นมาสูงแล้วยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับดองสาดยาวขึ้นมา จับบอลไม่ดีครับปิง ตั้ม ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งแชมป์ แม่จะไปทางแคบลูกนี้เล่นยากโอ้แล้วไปเสียฟาวอีกครับจังหวะ ล็อกบอลยาวเกินไปครับแล้วดูเบรกไม่อยู่ไปชนกันกับทางด้านนครชัยพลาสติกครับเสียฟาวไปครับเป็นตั้งเตะจากแดนตัวเองขึ้นมาครับนครชัยพลาสติกเล่นสั้นเลยครับ พอออกมาทางซ้ายครับก้าว ก็ค่อยๆเล่นครับในเกมของนครชัยพลาสติกครับ เบน ย้อนกลับมาแล้ว คืนอีกทีหนึ่งยังได้ครับยิงลูกนี้โอ้โหเสาแรกผู้รักษาประตูยังใช้เท้า เตะทิ้งออกไปได้ครับ โอ้แล้วจะสวนกลับขึ้นมาปิงคนเดียวครับข้างหน้าไม่มีใครเลยครับปิงจี้มาจังหวะนี้แล้วไปต่อจังหวะสุดท้าย โอ้จังหวะที่ขึ้นมาแล้วพออยู่คนเดียวเนี่ยถือว่า ลำบากครับแล้วเชิญเพื่อนทั้งสองทีมที่กลางสนามครับทางนครชัยพลาสติกแล้วก็เพียบครับเชิญที่กลางสนามเลยครับก่อนเริ่มเกมแล้วก็หลังจบเกมครับต้องเดินเข้าแถวจับไม้จับมือกันทุกครั้งครับยังไงต้องขอความร่วมมือทุกทีมเลยครับ เป็นกฎกติกาที่เราตั้งขึ้นมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยังไงต้องขอความร่วมมือครับทุกทีมครับหากคนใดหรือทีมไหนเนี่ยไม่จับมือช่วงท้ายเกมครับไม่ว่าทีมของผู้ท่านจะแพ้หรือจะชนะครับยังไงต้องแสดง